ดีพี่น้องเอาโป้งนี่โป้งนี่โป้งใบห่มนี่เออเอาเออนับเขาหันนีน้อยหนึง่งนะฮะเอาน้ามาละ่ะพี่น้องเอาสิห่าหมองดังไฟก่นอนเนาะนี่อ้ายแล้วก็เป็นไขน่เนาะพี่น้องแล้วมากกะ ท่านมีใครเตรียมอียังอ้ยพี่น้องเอ้ยหนาตีพี่น้องว่าท่านมีใครมากใดรก็ได้อันนี้เตียมฟองแบบอยนะพี่น้องกค้กะมาไลยได้นะะ ไม่บาดหอกค่ะเราไปเ็บกจไ้่เจันเิพนน้า่าไปึ้เขาเหรอข้ข้าวข้าวปั้นหน้าบ่อยๆแล้วเนาะข้าวก้องก็อยาไม่โดนแดดเหรก็ได้เอาข้าวอันนี้เอาฮ่าได้ยางมันเมื่อนี้สิโซฟี่เลเห็ดนาบฝุ่นอีกแล้วพี่น่อยกยังเือดีเด่นเป็น เด็กได้ใช่ไหมอะเนียนาขบุญแนวก็เมื่อแดดร้ายเลยแดเตียมขั้วเฟสไ้แล้วก็ปลาเอื้อวบแล้วก็เห็นหน้าขบุญแนวก็เมื่อนเกันกบกปลาเพิ่นก้าวแล้เนาะปลาเพิ่นเสือบก้อนเนาะตัวนี้ทายปีกเนาะจปิงอื่น ก็คืออันแม่คั่วอันนี้กินเข่าเลยวะงั้นเห็ดกินเด้อเห็ดยังกินน้อยเอาฝัากกุ้ยเห็ดยังกินเหรอแหละนี่นี่คั่วตอนที่วิทย์ขอว่าเออถื่ากินกระปุนก็ได้เออถทากินกระปุนก็ได้เอออะไรไอ้บอกให้ซ้ายเด้ดีแบบงะก็จะมาเห็ดถอยกันเนาะ พราะว่ข <Okay. S 1> ้าเจาะก็มากคำเพราะว่าเจาะคาเบียรวันสวนมันเ่นอสวนมันเนมัา่ะอนเ่าหเฮ็ดด้างอ่มตีนไก่ไว้เป็ดสามตัวตัวมียที่ได้ว่าตัวูตัวผู้ตัวหนึ่งเะก็บยง่ายป็นไเนาะ ขอขวดเหรอว่าไอแม่นี่ป้าเด้อนี่ไอ้ดำเนาะเป็นผู้จัดการขวบเป็ดสบายดีเบิงสวัสดีไอ้ดำฮัลโหลสวัสดีครับพี่เดกำลังกำลังเหยเป็ดป่ะนี่เป็ดตโต สามัวแต่โตวมตวยใหญ,ญ่บันไดมั้งเนี้น่าจะพ่ออยู่หรอนอ้องวาพ่อข้าปุ้นกะลาอยู่ต<ำ>้สินปลามีหัวะเขียมีมหมูพิกม,มีปลามีหมวัวหอมแดงหัวหอมเขาเจะบดมาเลยบอจะให้เขาจะบดหรอ,อ แค่ไหนข้าศัตแห่งเนี้ยก้อนี้ทำบริบทมากปลาของกระโขดเด็ดี่้ชองเก็บนะจะขีดกระเดเหลือ,อามาซอยหนึ่งมื่พี่น้องมงนเกนเสาที่ไหนอีกวจักไสิมา,อาข,อขอมาทานเพื่อเดียวก็ได้ ตัวพา,ายใช่ไหมก่อนมืออื่นสองก็มีแต่เอื้อยหน่องก็จะแต่งกันแถวเลยเจ็บกระเพาะพี่น้องไหยเอาไปขวานป่ะจนย่ากระปุก Nói nó <laughs> đi để nó đi thì mình phải <laughs> anh. mình hùng nè vì nó ấy ทอกพัดโบกเลยขวดลอหยาดไม่เนาะหยาดมันโดเสี่เหนือทางนี่น แกไม่เอาแบบเอ่าเฮ็ดที่กินหน่อยบ่นหน่อยเก็ไมนเนี่เน่ยควรจะเห็นเดิหน่อยเถอะนะทำกันก็อันนั้นเลยเมนเนี่ยนี่ยน่าม นั่ง้าตน้า้าาม,มาในดาาที่าลสวย,สวยไปน่ะไปลาไปซอยกัน,นมาหลคับซอยพักเลัวนี้่นพักกระปุ่นีน่บอกอลอหลางดนีอชหมขอบลางด โซ่เลยหาจะมอนัง่ขี้นางอยสุกขี้ไก่เลยเดี๋ยววานำซอมมานางนล่งนางนนี่เอาเอาจะกระถ่ายตัวหนึ่งดิเะเจียวมันตีแค่เราโรตแ่ตัวนี้วะโอ้โหตี้องนางขอาบุญเท่าไก่ทีเด็วเลยเนาะ

ข้าวปุ้นต้นขาได้บรเต็มอกี่หมอบคายนอนเออระบายยักษ์ไได้ขือนหนาข้าวปุ้นอยู่เพื่อนเนาะเราก็ได้ยากษ์ไฮคอยมาเห็ดจริงๆเราอยากให้เป็นน้าข้าวปุ้นไกลแต่บาเสร์ไดบุมีไกเข้าสือไก่บ๊ายบายอยู่น้าข้าวปุ้นไก่หาม,มันอันนี้ อยู่ตลาดมองในตลาดญ่ค่ะมันมีตรไก่ันนะโบเมนไก่บ้านนะพี่น้องโเมนไก่ไก่ดาดเท่านะก็เลยบริยักสื่อด้วยพันมาตลาดตัวนี้มันขายมี่่าอไปน้อยมาเยอะเะ่านแล้วเนาะอานแล้ว่าแอ้ยใช่แล้วเออปลาจะจะโตเระมันหาตตปลาหน่อย ปลาหน่อยพดเนาะน่ะมันบักลายพป่าปลาหนคะยข่มาจกโตวะหกโตพวกโตพวกโตเจ็ดเจ็ดโตผั้เะเร่อล้วเอาไปห้แม่ในซองโตมันก็เลยขาดไปสองโต่ะเดี่อวเขาสีซีมขอปุ่นแล้วก็สีเมื่อนาอพห่น้องว่ามันเดิกแตด้พี่หนองได้กะ สิได้ป้าให้แม่แล้วก็พี่น้องทุกผู้ทุกคนเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อเพิ่นสิมาเตรียมเห็ดกล้วยนี่กินข้าวปุ้นเอาแม่กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นนี่แหละแบ่งแบ่งกินเอาตักใส่หมนอยไปแบ่งแบ่งกินเพราะว่าถ้าตักหมอใหญ่โดดมันสิบูดด้ยานมันบูดป้าเีย ปลาพี่น้องเดี๋ยวสีแบงเดือดซีดองซีมข้าวปุ่นก่อนน้อยๆคือเบลอันนั้นปะนี่พี่น้องตอนนี้กะซีมหนักเนี่ยข้าวปุ่นเนาะน้องท้าวอ่อน,นนะจะดุแต่ร้านพี่น้องเอยเบิ่งเล้อตอนนี้เขาชิมเมื่ออะไร

แสแสองถุกสาวหกนาทีพิ่เาเีเม่อห่เนาะมอางเบมาทไ้นาะรขึ้นเครื่อนประมาณเจ็ดโมงแสบมหาธาตุนี่เนาประมาณเจ็ดโมงั้นแม่นมากเจ็ดโมงสาว กาพอจุกขวไปเพียงถนเดียน้องพ่นเอเอ้ยกาขอบคุณพี่พี่จ้าพี่ตาด้อแลวก็เพื่นกให้เงินมาหนึ่งบาทน้องน้องให้แม่ปานหนึ่งพันสบาให้บายหนึ่งพันเดมันให้น้องรอดหนึ่งพันบาทให้คอยมาซอยเบีกมาเบิ้งนี่แหละพี่อง พูดอะไรอ่ะบอกพี่น okay. ้องมาด้านนี้ก็มีการเดบไปหนึ่งเดาไปหนึ่งภารกิจเดี๋ยวเฮากับสีมืออะไรพี่น้องมันเดือดร้ายใส่ป่านอยากใส่ป่านอยากแม่เราเมื่อยเนาะเอาใส่ป่านเบิดมือก็เลยอยู่ก็ใส่ป่านเบิดมือมันีตื่นขึ้นมาเห็ดเปียกเอาไปเลยแม่เพื่อนบุญกับเห็ดขบุญเบิดมือเบิดขื่นจนเราไม่ยื้อลางขาไทยเหี้ยพี่น้องเลย ขวบมาบุญบานนี่บุญบาทบ้าเนี่พี่น้องเดี๋ยวบ้านนี่นะครับเมื่อนี้ก็ต่อเบียกอีกต่อเบียกเป็นเพื่อนไอวินเลยพี่น้องแม่นเมื่อยเหนื่อนยแนมันเนี่ยเบื่อเลยเมื่อยกัดซีคอจุกจิบไปเพียรตัวนี้นะน้องพูงนี้พี่น้องขอบคุณในรายที่สองขอบคุณจุกจิบเด้อร์หน้าขอบคุณค่ะทุกคนในแดดพี่น้องเห็นลำกันเนาะ แสบพี่น้องคือว่าผ่านเดี๋ยวเฮาสิเมื่อได้แหล,ละมันเดิกปะป่ะไปไปไปเดะ๋ะพี่น้อง